เดี๋ยวจะมาดูถามพี่กันดิ
โอ้
ไอ้แมงออกยัง
ดู เยอะมากเลยตรงนี้เดินหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเก้าเชือก
ด้านอะไร
กองกันอยู่ตรงนี้ สวัสดีค่ะ
ได้
ดู
มามามา
โอ้ย
เอาแก้วให้พ่อมึงด้วย
โอ้ก็สีก็ดี
ไปเอา ไอ้อ้วน ไปเอาแก้วให้พ่อมึง
สีก็มันดอกเขียวเขียวละเด้น่ะ
มันจะสีแบบนี้แหละ
น้องอาจารย์
เออมันสีแบบนี้แหละแล้วมันก็ไม่มีรสมีชาติไม่มีอะไรเลย ไม่ มันออกตามสีรากมาดิ
แม่งมันตายแม่งไม่ได้เปิดอันนี้ผ่านดาวแล้วนะแต่ว่าดูดาวยังไม่เห็น
เยอะอะตรงเนี้ย
วันนั้นมันสลัดลงมา
ไม่เหมือนอยู่เขาอยู่รวมกันแล้วก็แบบมันเยอะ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 ดีอะ
จากก็ทิ่มข้างล่าง
ดูอะ
ทิ่มแล้วมันเอาขึ้นไหมหรือมันทิ่มคาเลย
เข้มยกในนุ่มสี่งัดลอยสองชั้นเนี่ยงัดลอย
ไหน
ลอยแบบนี้
นู่นไง
ถึงไปดูอะ
งวดแรกก็คือดันไปก่อนไง
โบ
ดันไปปุ๊บ
ดู
เอ้ยในดันไปอัดใส่โกไก่
ดูเขาโยกกันนะ เดี๋ยวเราไปดู
เอาไหนอีกตัวอยู่ไหน
เดี๋ยวว่าไปแทงแทง
อันนี้กี่ปีเนี่ย
เอาแล้ว
ไม่มัน งามันเหมือนกันกับไอ้
ตัวนี้กี่ปีอ่ะ
ไม่ได้แทงมันงัดเฉย มันสลัดลงมาเลย
ดู อันนี้น่าจะยังเด็กอ่ะแล้วเขาก็เล่นเล่นกันเด้อ
เออ
ดูเขาเล่นกันนู้นหนุ่มเสกอยู่ข้างหลังนะคะ จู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  ดูอะไม่ได้ ไม่ นั่นตัวเล็กๆ นี่ก็โยกใหญ่เลย
ได้
โยกโยกโยกเข้าไป
โมง
ดูหันดากมาอีกงูหันตูดปะทำไม
ได้
นู่น ดูอ่ะ เขาอยู่รวมกันแล้วแบบมันเยอะเยอะอ่ะ
เอากูบอกยาให้เลยเขาต้มอยู่ในชามเขาไปถ่ายโทรทัศน์
อ๋อ งงเงงงงเงง
เหมือนกับไอ้
โยกโยกโยกดูพากันยืนโยกใหญ่เลยตัวนู้นก็โยก
ที่ประเทศกัมพูชา เทนเดือดปุ๊บแดงเลย
เอา
แดงไม่ผสม ผสมยาใส่ ไม่มีฟอง
นี่อยู่ตรงนี้เชือกหนึ่ง
ช้างเท้าต้นช้างเท้าแต่นี่นี่ ออกยัง
ไม่ทำให้เรา
กูกูมีไงไปบ้านกูจะขนมาฝากไว้เก็บไว้บ้านเผื่อมีคนถูกไฟไหม้น้ำร้อนรั่ว แล้วมันเป็นยาพลังด้วยกินแล้ว เลย เราไม่ได้พูดเล่น ไอ้เรื่องนี้กูมีสูตรแล้วกูทดสอบมาสามคนแล้วพระอยู่นครพนมแก่ๆอายุเจ็ดสิบปีนั่งกินกับกู
อันนี้เราฟังแล้วใช่ไหม
อึ๊กอึ๊กอึ๊กเลยเลย
ตรงนี้ฟังแล้วเนี่ย
เออ กูกูประกันได้เลยไอ้
ใจร้ายครับ
ไม่ได้ใส่ร้ายแกมาบอกกูเลย ตื่นเช้ามาตึงมือกูไปเลยฤาษีฤาษีทำไม ยาอะไรตั้งแต่ตีสองไม่ลงเลยบอกเขาก็อยากเจอไม่ใช่บอก
เอาไม้ตะพดหน่อยตีสอง
เอาจริง ไม่ได้พูดเล่นนะนี่เรื่องจริงนะ อาจารย์เตี้ยอยู่ คอนบุรี
ก่อนก่อนก่อนจะนี่ต้องถามลูกศิษย์อาจารย์ก่อนว่า
อันนี้มันไม่ได้กินต้องไปถามอาจารย์เตี้ยกูพาไปถามอาจารย์เตี้ยก็ได้
เอาเขาอยู่กับ
นี่
อยู่กับอาจารย์เขาไม่อยากเขาไม่อยากได้ของดี
พระครูสวยนี่
เดี๋ยวพาไปคอบุรีเลย
เขา
เออคอนบุรีกูพาไปถามเลยเนี่ย กูแกบอกว่าแกตายมาสามเดือนแล้ว
ดู
ไอ้น่ากินกับกู กูไปยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้ากูกลับ
กำลังเอาสับปะรดให้กินนะเงียบเคียบแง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 บ
วันที่สามสิบโทรมาเลย
เคี้ยวงับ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 เล
อาจารย์ปูอาจารย์ปู
ย
มาแล้วกลับมาคืนแล้ว
หกเจ็ดเชือกอยู่ตรงนี้นะคะรวมกันอยู่นี่
สิบเชือก
ไม่รู้ชื่ออะไรบ้างก็ไม่รู้
หนูไม่เอาดีขนาดนั้นหรอกอาจารย์หนูเอาแค่ว่าให้เขาทำงานไอ้อย่างนี้แข็งแรงแข็งแรงก็เอา
แปดบ่
แต่ไม่ได้พูดนะยา
นับดีๆนับดี
นับดีๆ
ชีวิต
เอาจริงๆแต่ให้ทำงาน
หนึ่ง
ไม่ไม่ไอเรื่อง
ข้างนอก
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
นี้น่ะ ไม่เรื่องเรื่องนี้น่ะ แม่ใหญ่ต้องเข้าใจ
เก้าเลย
เก้าอยู่นู่น
ว่า
ไม่ใช
คนเรา
เก้ากับตูลู
คนเราถ้ามันหมดตัวนี้มันก็ไม่มีแรงเหมือนกัน
เก้ากับตูลู
อ่าจริง
อันนี้ของพี่เล็กหมดเลยบอก
ใช่
หนูเชื่ออยู่
ถ้ามันหมด
ไม่ใช
หนูเชื่ออยู่เขาทำอะไรเป็น
พอ่เราหมดตัวนี้ปุ๊บจะหงุดหงิดจะนู่นนี่
ของผมนี่
ดูแลดูแลเดี๋ยวมุน
ทำอะไรก็ไม่เข้ากับคน
นี่ธันวา
เจ้าตัวจะ
มันต้องมีตัวนี้แหละมันถึงทำให้เรากระปี้กระเป๋า
นี่นี่ของผมนี่
สามตัวสามเชือก
สามสี่ครับตูลู
อ่า
อ๋อสี่กับตูลู
ผมมีแค่นี้แหละที่ซื้อที่ซื้อเอง
แล้วของพ่อ แล้วของพ่อ
ของพ่อก็มีน้ำอ้อย หนุ่มเสก ขวัญเมือง
ของพ่อห้าไง
มันมี
อ๋อ
พังคี
อ๋อแต่คืออันนี้คือก็คือของของของ
พ่อสี่พี่เล็กสี่
จ้า
เก้า
ผสม
มันต่อไป
พญารากหอม
ไม่ต่อไปถ้าอาจารย์
เซมไม่ใช่
โอ้ยเซม
มาอาจารย์ไม่ต้องด่าผมมากเลย
เรื่องอะไรวะกูหาจะเป็นจะตายพระกูเอา
อืม
ไหนขวัญเมืองนี่บอก
ให้มึง
นู่น
ไอ้แค่มึงไปเอายา
เอาเดี๋ยว วันผมไปวันนั้น
ขวัญเมืองอยู่นู่นนู่น
มึงไม่ไปบ้านกูกี่วันแล้วนี่
นี่
หุยดูหางดูขนหาง
หรือผมไปวัน
นี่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 
ว่ะ
วันไหน
ขวัญเมืองอยู่นี่
ไปกับพระอาจารย์
เหรอ
เดือนที่แล้ว
ถนอมนั่นดิ
โอ้เดือนที่แล้วใช่
นู่นเซมอยู่นู่น
มึงไปถามกูไหม
ผมก็นึกว่าที่อาจารย์ให้มาตอนนั้นมันใช่แล้ว
ไหน
ที่ข้าวหมดเด็ที่อาจารย์ให้ขาหมด
ดูดูเขาตีดูเขาตี ฉลาดมากเลยนะเนี่ยเวลาเขาจะกินเขาก็ตบตบตีตี
เออนั่นแหละ มันยังไม่ขันเลยว่ะ
อ๋อ
มันกินหรือเปล่า
แสดงว่าผิด แสดงว่าผิด
มันนั่งกินเหมือนกูหรือเปล่ากูนั่งกินตื่น
อาจารย์ทำไมทำไมอันนั้น
ตื่นเช้ามาหนูกินขวดขนาดนี้เลยนะ
ทำไมผักอันนั้นมันเยอะเกินมันหวานเกิน
เอาก็ยาหญ้าหวานมันทำให้มีกำลัง
แล้วย่าหวานมันหวานเกินหนูใส่ให้เขานิดเดียวเองมันยังหวานเจี๊ยบเลย
โอ้ยหวานเจี๊ยบเลยอาจารย์
หวานจะเป็นไรกินแล้วมันเป็นผล
มันหวานแรง
แต่มันมีกำลัง
หวานมันจะขึ้นนะดิ
ไม่มีขึ้นที่บาทที่หาองค์เดียว
มันไม่ขึ้นหรอกมันหวานเลี่ยนมันหวานยังไงน่ะมาเปิดทำการ
เออ
โยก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 
อาจารย์
ว่าอู้ยาอะไรทำไมหวานแรงแต่ผมนึกว่ามันจะออกขมๆไหม
ย่าหวานใส่มาเยอะเพราะว่ามีใบใหญ่ๆด้วย
คนหวานเนาะ คนหวานเนี่ยพวกมึงสองคนไม่มีความหวานกูก็เติมความหวานให้คุณกุฏิ โอ้ยจะถูกใจพวกเกินเนาะ
สาธุสาธุสาธุเด้อยาดี
แต่เนี่ยมันมีรสชาติ
หนูหนูจะกินกับเขาก็ไม่หนูกินด้วย
นี่
ไม่ไง
เรามาดูนะคะ น้อง ช้างหลายเชือกเลยที่นี่นะคะ เป็นของเอ่อลุงเหมานะคะ แล้วก็ควานเล็กนะคะ
ไม่ใช่ยาอะไรนั่น
นี่
หางปีนี้สวยเอาอะไรกี่สิบเส้นเด้อ
เอาเมื่ออาจารย์ผม
ยังไงเขาเขาเหมาไปเลย
ผมไม่ใจ ทำแบบนั้นครับผมเสียเสียศักดิ์ศรีหมดเลย
แต่ชุดนี้สวย
ผมไม่ไปถ้าผมตาไว้ผมก็เสียศักดิ์ศรีผมก็เป็นคนบาปเนาะ
โอ้ยนี่แม่ง
ดูว่าเขาจะกินเขาก็ตบๆนะ ฉลาดมากเลย
ครับเลย
นะเอากินกันงับงับอร่อยเลยค่ะ
ปีนี้ที่มันสวยเพราะอะไรมันยาวไงทุกปีมันไม่ยาว
ปีนี้สวยอย่างไรสวย
มาดูความน่ารักของเขานะคะ ความน่ารักของช้างนะคะ
ทุกปี
นี่ก็อยู่อย่างนี้แหละค่ะ
เขาจองเร็ว
กิน
ปีนี้ยาวจริง
กลัวมาให้
ก็
กลัวมาให้เจ้าของก็ดูอ่ะที่ว่าซื้อไปมีแต่ร้านมึงเคยอยู่ใช่ไหม
กิน
ที่เอาช้างเอาหางช้าง
ทั้งวัน
มันเคยอยู่ไหม
ช้างเป็นสัตว์ไม่มีกระเพาะนะคะ กินได้ตลอดเลย
มีเส้นหนึ่งยาวแค่นี้ เอาไปเสียบใส่หางเฉยๆมันคือยาว กลัวงูเหมือนกัน แล้วไอ้ไอ้ขนข้างๆที่มึงดูที่มึงถือตัวนี้ยาวขนาดนี้เลยขนข้าง ข้างหางมัน
ดูความน่ารักของเขานะคะ ของน้องช้าง
แล้วหางช้างมาดูดิ
คนชอบก็ดูไม่เบื่อนะคะ ใครไม่ชอบก็ ผ่านนะคะ ไม่เป็นไร
ตอนแบบ พาไปทำพิธีนะ
เขาไม่บอกผมไง ผมผมว่าเขาว่าเขาอาจารย์เล็กเขาว่าจะประสะ